ปกติเดิมของตนเสีย
ครับสวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับ
จะได้สร้างกระท่อมไว้เป็นที่หลบหนาวลมต่อไป
มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับว่าเป็นพระรุ่นอะไรนะครับ
นกขมิ้นบอกด้วยความปรารถนาดี
ใครตอบถูกเนาะผมมีรางวัลให้เนาะ
แต่ลิงหาได้คิดเช่นนั้นไม่กลับคิดไปว่า
แต่ยังไงให้ตอบถูกกันก่อนเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้อง คอมเมนต์มาใต้ข้อความได้เลยเนาะเนาะ
หน่อยเจ้านกน้อย
ใต้คลิปได้เลยด้านล่างเนาะ
บังอาจมาสั่งสอนเรา
ใครตอบถูกเนาะ
แถมยังด่าเราเสียอีกว่า
เดี๋ยวผมจะทักไปเองเนาะ ว่าผมจะมีรางวัลของรางวัลอะไรให้
เป็นคนใจร้อนใจเร็ว ชอบทำร้ายมิตร
เนาะท่านผู้ใดตอบถูกเนาะเดี๋ยวผมจะทักไปเอง
เอาละไหนๆมันก็ด่าเรา อย่างนั้น แล้ว เราจะเป็นอย่างที่มันด่าเราให้มันรู้เสียเลย
วันนี้เอามาให้ดูก่อนอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน เนาะแสงไฟอาจจะสะท้อนเนาะ
คิดแล้วลิงก็กระโดดเข้าไปคว้ารังนกขมิ้น
อยู่ในกรอบพลาสติกเนาะ
ขยี้ยับเยิน
เลี่ยมพลาสติกไว้
แล้วก็ทิ้งลงไปข้างล่าง ส่วนนกขมิ้นนั้น พอลิงขยับตัวเข้ามาเท่านั้น
เราก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ก็รีบบินออกจากรังโดยเร็ว จึงรอดจากน้ำมือลิงพาล
ผู้ใดตอบถูกเนาะคนใดตอบถูกเนาะ
และชอบทำร้ายผู้มีไมตรีไปได้อย่างหวุดหวิด
ผมมีของรางวัลให้นะ ยังไงเดี๋ยวผมจะทักไปทางข้อความเนาะเดี๋ยวผมจะ
ส่วนลิงเมื่อขยี้รังนกขมิ้นทิ้งไปแล้ว
ไปตอบอีกทีหนึ่งว่า
ก็นั่งจับเจ่าด้วยความหนาวเหน็บอยู่เดียวดายเหมือนเดิม
เนาะ ว่ายังไงว่าเป็นพระ รุ่นอะไรของจริงหรือของเก๊หรือของยังไง ของปลอมยังไงเนาะ เดี๋ยวไปตอบมันอีกทีนึง
เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า
แต่ตอนนี้ผมยังไม่เฉลยเนาะ เอามาให้ดูกันก่อนเนาะ
คนเรา
ย้ำนะครับผมมีรางวัลของรางวัลให้เนาะ
มีใครมาพูดคุยให้กำลังใจ มาปลอบใจ เมื่อเห็นว่าเรากำลังมีทุกข์ หรือมาเตือนสติ
คนใดท่านผู้ใดเนาะพี่คนไหนตอบถูกเนาะ
มาให้คำแนะนำ เมื่อเห็นว่าเรากำลังจะเสียคนหรือกำลังเดินทางผิด แสดงว่า
เดี๋ยวผมจะทักไปทางข้อความเองเนาะ
เขามีน้ำใจไมตรีต่อเรา เขาหวังดีต่อเรา ถ้าเขาไม่มีน้ำใจไมตรีแล้ว เขาจะมาเสียเวลากับเราทำไม ควรคิดเช่นนี้แล้วแสดงความขอบคุณ
แสงอาจจะสะท้อนนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
และรู้สึกเป็นพระคุณจึงจะถูก การแสดงความไม่พอใจพูดจาให้เขาเสียน้ำใจทำนองว่า ยุ่งไม่เข้าเรื่อง เป็นต้น หรือโต้ตอบด้วยการใช้กำลังทำร้ายนั้น
ทุกรุ่นนะครับที่ว่า
ย่อมไม่ถูก และไม่ดีเลย
ผมที่ว่าลงไปเนาะ
เป็นการประทุษร้ายมิตร คือทำลายมิตรภาพความหวังดีของเขา
ในวันนี้เนาะของ ที่ลงไปวันนี้เนาะ
ต่อไปเขาจะไม่สนใจเราอีกแม้ว่าเราจะลำบากทุกข์ยากแค่ไหน
ผมจะไม่เฉลยเนาะว่าเป็นพระรุ่นอะไรเป็นพระอะไรเนาะ
และจะไม่ยอมเตือน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มาดีกว่า
ไม่ยอมบอกเราอีก
เดี๋ยวผมจะไปตอบอีกทีนึงเนาะ
แม้ว่าเห็นเรากำลังวิบัติอยู่
ทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ
เพราะเขาเห็นว่าเราเป็นคนว่ายากสอนยาก
ว่าเป็นพระ
เป็นคนสอนไม่ได้แนะนำไม่ได้
เก๊หรือยังไงเนาะ พระเก๊หรือพระแท้ยังไงเนาะ
กลายเป็นคนไร้พวกไร้เพื่อน หรือไม่ก็เสียผู้เสียคนไป และการข่มเหงรังแกคนอื่นที่มีกำลังน้อยกว่า
มีจุดตรงไหนมีจุดบกพร่องตรงไหนเนาะ อันไหนคือตรง
หรือที่ไม่มีทางสู้นั้น
ของ ชี้จุดตรงไหนคือปลอมคือจริงเนาะ
หาใช่วิสัยของคนดีไม่ คนดีเขาไม่ทำกัน มีแต่พวกคนพาลเท่านั้นที่ทำ ยิ่งไปทำกับคนที่หวังดีมีพระคุณด้วยแล้ว ยิ่งจะถูกผู้คนประณามว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนประทุษร้ายมิตร และเป็นคนที่น่ารังเกียจ ไม่มีใครอยากคบหาด้วย
ออกความคิดเห็นได้นะครับ ของทุกองค์เนาะพระทุกองค์เนาะบางทีมันก็ มีแท้มีปลอมมีเก๊เนาะ เราก็แค่เอามาให้ดูเนาะ มาศึกษาดูเนาะว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะทุกคนว่า จะมีเซียนหรือมีคนที่ว่าดูพระเป็นเนาะ
แบงก์ก็มีหัวใจ
ว่าเขาดูตรงไหนดูจุดตรงไหนดูอะไรดูตรงไหนตำหนิ
ถิระ ดังได้สดับมา
ดูตรงไหนคือ
ธนาคารแห่งหนึ่งเกิดมีการโต้คารมกันขึ้นในห้องเก็บเงินของธนาคาร
ดูออกว่าเป็นพระรุ่นอะไรยังไงเนาะ
กล่าวคือในตอนดึกคืนหนึ่ง
ถ้าเพื่อนๆคนใดพี่ๆคนใดตอบถูกเนาะ
บรรดาธนบัตรที่พนักงานธนาคารเก็บรวบรวมกันไว้ในห้องนิรภัยเป็นมัด
เดี๋ยวผมจะมาเฉลยเนาะ ผมมีของรางวัลให้เนาะเดี๋ยวผมจะทักไปเนาะเดี๋ยวผมเป็นคนทักไปเองเลย
ๆแยกกันเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ และแบงค์ยี่สิบ
พี่น้องคนใดตอบถูก
เกิดรู้สึกเหงาขึ้นมา
ก็ประมาณนี้นะครับ
เพราะอยู่ในห้องอันมืดมิด และเงียบสนิท จึงหาเรื่องมาคุยกันแก้เหงา เริ่มแรกก็ถามไถ่กันว่า
โอเค
วันนี้ใครอยู่ ในมือใครมา